เสียงสั่งจิต พลังของคำขอบคุณ ชีวิตมีแต่พลังบวก คำขอบคุณเป็นพลังบวก เป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพียงเรามีจิตสำนึกรู้คุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ก็จะเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ มีความสุขในทุกๆวัน ดึงดูดสิ่งดีๆ ทั้งโอกาส โชคลาภ เงินทอง และความรัก เข้ามาในชีวิตของเรา ควรพูดทุกวันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่คุณต้องการ ขอบคุณสำหรับลมหายใจในวันนี้ ที่ทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณสำหรับแสงอาทิตย์ที่สดใส สาดส่องพลังบริสุทธิ์ที่ส่งมาให้พลังกับชีวิตของฉัน และทุกคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นขึ้นมา พบกับวันใหม่ที่มีแต่โอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบาน อากาศบริสุทธิ์สดชื่น ขอบคุณสำหรับความสงบร่มเย็นในเช้าวันนี้ ขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์เพิ่มขึ้นในอีกหนึ่งวัน ขอบคุณสำหรับความสุขที่ได้พบอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ดีในชีวิตที่ได้รับ ขอบคุณสำหรับครอบครัวที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรัก ความเอื้ออาทรต่อกันและกัน ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรของฉัน ขอบคุณสำหรับความรักที่มีอยู่รอบกายฉัน ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ที่รักและดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณสำหรับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ขอบคุณสำหรับอาหารที่มีคุณภาพในทุกมื้อ ที่หล่อเลี้ยงร่างกายฉันให้แข็งแรง ขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งดีๆในเช้าวันนี้ ขอบคุณสำหรับธุรกิจการงานของฉัน การงานที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณสำหรับความสำเร็จที่ได้รับ ความสำเร็จที่กำลังจะมา และความสำเร็จตามเป้าหมายของฉัน ขอบคุณสำหรับความสำเร็จในอดีต ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันในทุกวัน ขอบคุณสำหรับจิตวิญญาณที่มีความสุขสงบของฉัน ขอบคุณสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ ขอบคุณการตระหนักรู้ของฉัน ขอบคุณสำหรับการมองเห็นและชื่นชมความสุขที่พบได้ในสิ่งเล็กๆรอบตัว ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ได้รับจากทุกๆคน ขอบคุณความรักความอบอุ่นในครอบครัวที่ฉันได้รับ ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามรอบตัวฉัน รอบบ้านของฉัน ขอบคุณสำหรับความรักที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณบทเรียนที่มีคุณค่า บทเรียนที่ทำให้ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ดีที่ฉันได้รับตลอดมา ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ฉันได้รับจากทุกการสื่อสาร ขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่ๆ ที่ฉันได้รับจากการเรียน การสัมมนา อ่านหนังสือ และฟังพอดแคสต์ ขอบคุณทุกองค์ความรู้ที่ฉันได้รับ ขอบคุณสำหรับการทำงานที่ท้าทาย ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ขอบคุณการลงมือทำของฉัน ขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นพยายาม ในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการพักผ่อนที่เพียงพอทำให้ร่างกายและสติปัญญาของฉันพร้อมเสมอในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับความสุขที่ได้รับจากการทำงาน ขอบคุณอาชีพการงานมหัศจรรย์ของฉัน ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองคู่ควรกับชีวิตที่ทรงคุณค่า ขอบคุณที่รักตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับความห่วงใยจากคนที่รัก และห่วงใยฉัน ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ การยอมรับ การให้เกียรติจากทุกๆคน ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่ฉันได้รับจากทุกคน และความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจของฉัน ขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในทุกวัน ขอบคุณความรัก ความเมตตา จากจักรวาลที่มอบให้ฉันในทุกวัน เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกวัน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณองค์ความรู้ที่ฉันได้รับ ได้เรียนรู้ และได้ตระหนักรู้ ขอบคุณตัวฉันเอง ที่รักการเรียนรู้ ชอบการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันมีนิสัยรักการให้และแบ่งปัน ขอบคุณสำหรับการให้และการรับความรักของฉัน ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันเลือกใช้ชีวิตในทางที่ดี ใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่บวก ทำให้มีสิ่งที่ดีๆ เป็นพลังงานบวก ส่งเสริมชีวิตของฉันเสมอมา ขอบคุณสำหรับการมีเพื่อนที่ดี มีมิตรภาพที่ดี และความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคน ขอบคุณสำหรับการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ขอบคุณที่เปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวเอง ขอบคุณสำหรับการมีความสุขในปัจจุบันขณะ ขอบคุณสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณสำหรับการมีจิตใจที่เข้มแข็ง และแข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่เห็นคุณค่า และมองเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว ขอบคุณสำหรับการให้ความสำคัญกับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณที่มีความสุข และยิ้มได้ในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มจากคนรอบข้าง ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่สร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันพบอิสรภาพในการดำเนินชีวิต ขอบคุณเงินที่รักและอยู่กับฉันเสมอ หมุนเวียนเข้ามาเพิ่มเติม ต่อยอด ออกดอกออกผลให้ฉันอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณที่ได้มีโอกาสพักผ่อน ได้ท่องเที่ยวไปในที่ที่ชอบ สถานที่ที่มีความสุข ส่งเสริมให้มีประสบการณ์ ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ฉันได้รับจากการท่องเที่ยว ทำให้ฉันได้มีโอกาสเรียนรู้จากโลกใบนี้มากขึ้น ขอบคุณสำหรับโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆ และท้าทายเสมอ ขอบคุณสำหรับความสุขกายสบายใจที่ได้รับในทุกๆวัน ขอบคุณที่เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน สร้างรายได้ให้กับฉันอย่างมหาศาล ขอบคุณที่ฉันเติบโต ก้าวหน้าเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณสำหรับความสุข ความสำเร็จ และอิสรภาพที่ได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้รับจากทุกคน ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการมองเห็นความงาม ความสดใสในทุกสรรพสิ่งรอบตัวในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการได้ทำในสิ่งที่รัก และทำให้มีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน และคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ขอบคุณที่ฉันมีความสุขในทุกโมเมนต์ของชีวิต ขอบคุณสำหรับการได้รับความรัก และการดูแลอย่างดีจากคนรักของฉัน คนรักของฉัน ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันรักและสิ่งที่ฉันชอบ ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตที่มีคุณค่า ขอบคุณสำหรับการมีความหวังในอนาคต ขอบคุณสำหรับการได้ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพในปัจจุบัน ขอบคุณสำหรับการมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ทำอะไรก็ได้สะดวกสบายตลอดเวลา ขอบคุณสำหรับการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว ขอบคุณสำหรับการได้รับการยอมรับ จากลูกค้า เพื่อน กัลยาณมิตร และทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ขอบคุณที่ได้เห็นผู้อื่นมีความสุข และรู้สึกยินดี ขอบคุณที่ได้มีส่วนช่วยส่งเสริม ให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณสำหรับการมีโอกาสในการช่วยเหลือผู้คน ขอบคุณสำหรับการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและทีมงาน ขอบคุณสำหรับการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ขอบคุณสำหรับการได้รับการยอมรับ และส่งเสริมศักยภาพของฉัน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่ดี ที่ทุกคนมอบให้ฉันด้วยความหวังดี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของฉัน ที่มอบสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณอาชีพการงานที่ฉันเลือกทำ อาชีพของฉันสร้างคุณค่าให้กับฉันที่สุด ขอบคุณอาชีพการงานของฉัน ที่สร้างรายได้มากมาย หล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ให้รุ่งเรืองตลอดมา ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่สนับสนุนเกื้อกูล ให้โอกาสในการเติบโตของฉัน ขอบคุณสำหรับผู้มีส่วนแห่งความสำเร็จของฉันทุกคน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับความรู้ ทักษะ และองค์ความรู้ที่ฉันได้รับจากครูอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณครุในตัวฉันที่สื่อสารทำให้ฉันตระหนักรู้ตลอดมา ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน และเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้ในการทำงาน ในการใช้ชีวิตให้สุขสบายในทุกวัน ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ และสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมถึงคอมพิวเตอร์ของฉัน ที่ทำให้ฉันสร้างผลงานและสื่อสารกับทุกคนบนโลกใบนี้ ได้อย่างสะดวกสบายและมีคุณภาพ ขอบคุณจักรวาลที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน ขอบคุณความสมบูรณ์ทุกด้านของชีวิตที่ฉันได้รับ ขอบคุณตัวฉันเองที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในวันนี้ ฉันรักตัวเองที่สุด ขอบคุณตัวเองที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ